สวัสดีครับเอ้แบล็กเบอร์ิทธารันเจอท่านอีกแล้วฮะวันนี้สดเลยฮะสดเลยสดเลย,เลย,เลย,เลยวันนี้อาจารย์ใหญ่เลยนะเอ้วันนี้เจออาจารย์ใหญ่นะครับเจออาจารย์ซอนหน้าแค่เพื่นะอย่าให้จังเลยมันหลอกตาเรามันยังมันยังเป็นแบบ

បាទទៅចូលទៅតាមជុំមើលបែបនេះណានេះណាមិនទៅដល់មិនទៅដល់នេះមិននេះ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 

เดี๋ยวจะอ้างเลยนะสดแล้วนะท่านผู้ชมสดสดเลยนะนี่เราอยู่ในตรงนี้ตักข้าวะข้ามากรุ๊ดเตี้ยตักข้าะเข้ามาอะไรนะอะไรนะอะไรนะไอ้ตักข้าเตี้ยไปยืมปาก តែខឹងណាស់អានណណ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 ណ Đã ông nế, ông xuống bò Đã ảo nế Đã ảo, dùm chạy về ảo mơ Dùm xuống bò Dùm นะาออมเนี่ยยุบสมบัอิน้าออมเนี่ยน้าออมยุบต่อใจอย่าออยมยุบคืออย่างนนี้อย่างไงร้องอธิบายภาษาไทยหน่อยดิเป็นญาติค่ะอ๋อโดนโดนญาติทำอ๋อโดนญาติทำเขาแล้วอย่างไงฮะเอากระดูกของบุคลีมาหักมาใส่ไว้ในบ้านใส่ไว้ในบ้านให้เป็นบ้านเลยใช่ไหมใช่ค่ะเมื่อกี้มาสลบสลบเลยจะบ นำกันใจนำกันจนเจนจนนจจจนง้ลายเยอายกรลเด็กป่ากันเกป่าใกใจจะเปเนี่เราอยู่ที่บ้านเากจานน้องแก่ของกันอยู่เนาะใช่ไหมโดนโดนโดนอย่างหนักเลยคูชาจ้าเออยู่ที่ไหนนะอยู่ที่กัมพูชาจ้าไม่ใช่อุดรขอนแก่นนะหนือเนต์เนแก่กัมพูชาครับผม អើយដៃរបស់ម៉ាក់ណាស់មកសារាមទេអើយដៃរបស់ម៉ាក់អូយអូយនៅទៀតអមជ័យទៅកោបាន៥គណិតខ្មោលនេះណារបស់ម៉ាក់នេះខ្មោលទៅត្រង់បាទបែកងត់ជើងមួយទៀតព្រោះឯងស្អីហុយជើរបស់ម៉ាក់ទៅតែផ្លៃសុខគេអូណែនទៅ ดูน้อยไม่เป็นไรครับขอให้ดูนานๆนะฮะช่องเราเป็นช่องที่ไปกันจริงๆนะครับบุกบันต่างประเทศเลยด้านดนมาจากกทมนะครับกรุงเทพหานครแก้ขงจริงมีพาลูกค้ามาแก้ขมจริงจริงจ้นอะอ้ยปาวเหกบยปาะนะได้คนแชร์จะไดปามะนะ สลบมาเลยเลยักานะักปานะยังปาดปเนาะตักปาดนะักปาดนะน้ย่าปานิ่นใช่ตักปาดกันน้องนั่นต้กาดกนปดมันในกองน่นไงน้องแจงยกระดูกอไไาอะไรสอไอจิ๋มใช่หมนี่ยงอกใส่แก่ ណប៉ាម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  ม่ปโดนมาฟามกนนอา้่อยไรล่สอดเหนเลยนะลสดีนเห็นเลยชอบกดไลค์ฮะรักกดเลิฟทั้งรักชมชอบกดติดตามนะครับท่านชมกดติดตามเลย កៃឡោនៅឡានសតนะครับท่านទេ100%លេងណាតាំងបងមក8ខោយពេលខ្ញុំទៅទៅដល់ជំនិមបាត់បាត់មកដល់បាត់បាត់មកដល់ទៅទៅទៅត្រាថាហឹមមកដល់ហើយខ្ញុំមិនមានទិសដៅអូខ្ញុំទៅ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 ខ្ញុំ

นี่จะดดงผีเข้าตอนหลังดิตรินนะครับค <น ide. S 2> ุผู้ชมต <impossible. S 2> นนัวสดๆเลยนะครฮะแก้ของที่ประเทศกัมพูชานะครับตอนนี้เอแบ็กมิกไทยแลดนอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับมาที่บ้านอาจารย์เลยนะครับแก้ของ ต้องอย่า <substit> ง <uting> <expand> น <Youtube> so ี <volumes of Syn Island> ้ฮท like <bbe> ี่ขมันชัดเจนและจริงๆนะจริงเน่ครับชัดเันนี้ริบ นี่โดนโดนญาติพ <tacos> no ี <au cloth> all, ries, am, okay, okay. ่น้องทำใช่ไหมครับใช่ไหมฮะโดนกระดูกผีใช่ไหมใช่ใช่โอ้โดนกระดูกผีมอก่อนเมื่อกี้อุ้มมากระดูกผีใส่อยู่บ้านอยู่อยู่ในขยะยาคออยู่ในขยะย

ไมายาพี่ปะเดี๋ยวคนรื้อแม่แม่แม่อ๋อแม่เขาฮัลโหลดังมากใส่กวาตีวส่ก๋วยเตี๋ยวใส่กกวเตี๋ยวใส่กวเตีว ตักฟงเตี้ยฟงเตี้ยไทยมันเป็นอะไรเอ่อามคนที่มาแก้ของนี้ห้ามกินไข่เป็ดไข่ไก่น้ำผึ้งนะฮะแล้วก็นมสีขาวทุกชนิดนะครับนมถั่วเหลืองด้วยเป็นเวลาสเดือนนะครับถึงหเดือนนะครับแล้วแต่อาการนะครับนะครับห้ามกินเลยจานห้ามรู้ใส่กะู้วาาส่ีีตีรกตรจจริงตนต

เดี๋ยวไลน์ต่อไปนะครับไลน์ต่อไปนี่คืออันนี้ของจริงไหมน้องไลน์สดนะของจริงนะครับโอ้เจอกันอีกแล้ววันนี้น้องรูปหล่อมาจากไหนเนี่ยก็มาจากจังหวัดอะไรจังหวัดนี้เลยครับโอเคครับแค่ว่าบ้านอยู่ไกลกว่านี้อ๋อบ้านอยู่ไกลกว่านี้อยู่บนภูเขาใช่ไหมโอเค อันนี้อีกลายหนึ่งนะครับน,นี่หนะ่ยด,ด,ด,ดูน้อยๆไม่เป็นไรนะแด่กอาดูนานๆ ติไม่ร้อนนะคเนี่ยอันนี้ปกติไม่ร้อนนะฮะอันนี้ผมลองเลยโอเคโอ้โหถ้าเขาโดนนี่จะร้อนโอเคนะฮะอันนี้ของเท่เนี่เราใกล้กันมูเร็ดมูเร็ดจับเธอกินนะจับเธอกินนะ 아 <목소리도> <laughs> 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 Morning. <gasps> 아 ดูกันน้อยๆไม่เป็นไรฮะดูนานๆชอบกดไ like, ลค์รักกดเลิฟทั้งชอบทั้งรักกดติดตามนะครับท่านผู้ชมของจริงที่ประเทศกัมพูชาแก้ของนะครับอาจารย์แก้ของโดยตรงเลย う啊！啊啊 对，对，对，对。